สวัสดีครับก็อยู่กับ MindPanTripper ในวันนี้ เราจะมาลองแซลมอนหนึ่งซีอิ๊วฮะ จริงพี่เขาบอกว่า ไม่เอาสามรสไปจิ้มด้วยล่ะ ไม่ต้องปรุง ก็อร่อย ดมจะกินก็รู้ เค็มพอดีเครื่องโอเคครับ แซลมอนไม่เละ นะ ตัวนี้เป็นส่วนเป็นส่วนไหนมานะพี่ตัวเนี้ย ก้างมันเหรอ
ใช่ ก้าง ส่วนก้างเป็นเศษที่ทำซาซิมิไง
อืม
เป็นก้างเป็นท้องเป็นหัว
อืม
หาง
เรียกอย่างว่าส่วนที่ลูกค้าไม่เอา <laughs> อย่าหารู้ไหมว่า ท้องแซลมอนแม่งเป็นส่วนที่โคตรอร่อย
ใช่ท้องอร่อย
มัน มันนิ่ม
ท้องแซลมอนย่าง ซีอิ๊วอร่อยมาก
เออ
เขาผมบอก ความกว้างประมาณสองนิ้วนะ ยาวประมาณสิบเซนเนี่ย
ครับ
ชิ้นละยี่สิบห้าบาท
ชิ้นละ
ยี่สิบห้าบาท
เครื่องดีอะไรดี
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ให้ดูนะ ให้ดูอ่ะแล้วก็สิบสี่อ่ะ